หนูเรียนคอร์สสั่งรักตอนนี้จิ้งจกเริ่มหึงแล้วค่ะครูนะครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับนะเยี่ยม <laughs> แฟนหึงนี่มันมีข้อดีอย่างนึง คุณรู้ว่าคุณมีอำนาจ 100% แต่มันก็จะมีข้อเสีย เวลาเราใช้สั่งรักเยอะๆเนี่ยครับเวลาคนเสพติดเราแบบเยอะมากเนี่ย พอสารโดปามีนมันหลั่งเยอะเนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง คือเขาจะกลัวว่าเขาจะเสียคุณไปตลอดเวลาเหรอ พอกลัวว่าเสียเราไปตลอดเวลาเนี่ยคราวนี้พอเริ่มหึงมากขึ้นหึงมากขึ้นเนี่ย พอเขาเริ่มไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันจะกลายเป็นหึงโหดมานะครับมันจะกลายเป็นหึงโหด จะไม่ให้คุณแต่งตัวไม่ให้คุณแต่งหน้าไม่ให้คุณไปไหนไม่ให้คุณเล่นมือถือถ้าเล่นก็ต้องเขาอยู่ด้วยถ้าคุณมีรหัสก็เขาต้องรู้ด้วยต่างๆพวกนี้ นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักครูถึงย้ำมาตลอดว่า เอากันพอประมาณเอากันพอกรุบกริบ นะครับนะเอาพอรักหวานชื่นกัน นะครับเข้มไหมครับ